ผู้พิทักษ์แห่ง Demacia XINZHAO สวัสดีครับ มาพบกับตัวละครในเกม LOL Wild Rift กันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า XINZHAO เนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นได้ง่าย เพราะตำแหน่งของ XINZHAO จะเป็น fighter และแทงนั่นเองครับ จุดเด่นของ XINZHAO จะเป็นแชมเปี้ยนที่เรียกได้ว่าเป็นสายบู๊ล้างผลาญใครเจอ1ต่อ1ก็อาจจะร่วงกันได้เลยทีเดียว โดย XINZHAO นั้นมีสกิลการโจมตีแบบดุดัน แถมตัว XINZHAO เองก็ถือว่าถึกในระดับหนึ่งเลย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าปะทะแบบทีม หรือจะไปป่าคนเดียวก็เรียกได้ว่าสบายๆแต่ก็อย่าลืมว่าต้องมีของแบบ full item นะครับ แล้ว XINZHAO เนี่ยจะเป็นตัวที่เพื่อนๆชอบกันไหม จะดีหรือเปล่า ไปดูกันเลยอ๋อก่อนไปดูกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเด็กติดเกมเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆนะครับ โดย XINZHAO คือนักรบผู้เด็ดเดี่ยว ซึ่งถวายชีวิตและความภักดีต่อราชวงศ์แห่งอาณาจักรเดมาเซีย ครั้งหนึ่ง เขาเคยถูกส่งไปห้วงลึกของวังวนการต่อสู้ในจักรวรรดิน็อกซัส และได้เอาชีวิตรอดกลับมา จากการประลองถึงขั้นชีวิตมาแล้ว มากมายนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว เขาจมอยู่กับห้วงเวลานั้นจนกระทั่งวันหนึ่ง ได้เผชิญหน้ากับกองกำลังของราชาจาวานที่ 3 เขาจึงตัดสินใจที่จะปล่อยตัวเองออกนอกชีวิตแบบเดิมๆ เพื่อที่จะมารับใช้บางสิ่ง ที่เขาเห็นว่ามีเกียรติและศักดิ์ศรีมากกว่า ด้วยหอกสามแฉกอันเป็นศาสตราวุธคู่ใจ บัดนี้ XINZHAO ได้ยืนหยัดต่อสู้แก่อาณาจักรที่เป็นอุปการะเขาไว้ ทั้งกล้าหาญท้าทาย ไม่ว่าศัตรูหน้าไหนก็เข้ามาเลย โดยมีสกิลติดตัวคือ Determination โดยการโจมตีทุกๆ 3 ครั้ง จะเป็นการสร้างโบนัสความเสียหาย และฟื้นฟูพลังชีวิตของ XINZHAO สกิลโจมตีที่ 1 Three Talon Strike การโจมตี 3 ครั้งถัดไปของ XINZHAO จะสร้างความเสียหายได้มากขึ้น และการโจมตีครั้งที่ 3 จะงัดศัตรูลอยขึ้นกลางอากาศนั่นเองครับ สกิลที่ 2 Wind Become Lightning โดย XINZHAO จะฟาดหอกกวาดไปข้างหน้า หลังจากนั้นจึงแทงไปข้างหน้าทำให้ศัตรูติดสถานะ slow สกิลที่ 3 Urecresh Charge โดย XINZHAO จะพุ่งตัวเข้าใส่ศัตรูและสร้างความเสียหายแก่ศัตรูทั้งหมดในพื้นที่ แถมยังทำให้พวกเขาติด slow ไปชั่วขณะด้วยนะ สกิล ultimate Crescent Guard โดย XINZHAO จะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูรอบตัว ตามค่าพลังชีวิตที่เหลืออยู่ของศัตรูตัวนั้น และผลักศัตรูที่ไม่ได้ติดสถานะ Challenge ให้กระเด็นออกไป นอกจากนี้ XINZHAO จะไม่ได้รับความเสียหายจากแชมเปี้ยนที่อยู่นอกวงที่ตนเองสร้างขึ้น เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับแชมเปี้ยนตัวนี้ หากต้องการของข้อมูลแชมเปี้ยนตัวไหนก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเด็กติดเกมด้วยนะ วันนี้พี่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ